นี่เลยครับ รถปี 2023 นะครับ isuzu 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 679,000 บาทนะครับ หน้าโฉมสวยมากนะครับ แท้ทุกชิ้นนะครับ มีเรื่องของล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กเรามีการเปลี่ยนมาให้นะครับแม็กเวลนะครับ ตัวนี้ขอบ 18 นะครับ ทรงสวยมากสำหรับคันนี้นะครับ สีเดิมโรงงานครับ แล้วก็ผ่อนอยู่ต่อเดือนประมาณ 13,000 กว่าบาทนะครับ ภายในนี่แทบจะไม่ค่อยมีตำหนินะครับ รถอายุปีกว่าๆนะครับ ซึ่งดูครับ ที่ปรับกระจกนะครับออโต้1บานนะครับ ที่เหลือไฟฟ้าหมดนะครับ แล้วก็เรามีการเสริมเรื่องของ พื้นนะครับ อันนี้เป็น VIP นิดนึงนะครับ ส่วนพวงมาลัยก็จะเป็น multifunction นะครับ แล้วก็จะมีตัว กันลื่นอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นโมเดล LDA นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้มาอยู่หมื่นกว่าๆนะครับ เบาะเป็น bucket seat เรียบร้อยนะครับ เดินด้ายด้วยสีขาวนะครับ คันนี้สภาพดีมากเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับค่า